ในค่ำคืนที่ผ่านมาคือวันที่ แฟนปีศาจแดงได้ทราบข่าวการหวนคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของ CRISTIANO RONALDO อย่างเป็นทางการจากการประกาศของสโมสรยูไนเต็ดเชื่อว่านี่คือสิ่งที่แฟนปีศาจแดงหลายๆคนเฝ้าคอยให้เกิดขึ้นแต่คงไม่มีใครเชื่อว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาต่อจากนี้เราจะได้เห็นยอดกองหน้าชาวโปรตุเกสเคยทำร่วมกับสโมสรแห่งนี้มาให้ทุกคนได้เตรียมพร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่จะมี CRISTIANO RONALDO ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งผลงานที่ทำให้โรนัลโดได้สวมเสื้อยูไนเต็ดเมื่อปี 2003 ในแมตช์อุ่นเครื่องในตำนานที่ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นที่รู้จักในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเกมอุ่นเครื่องระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิสบอนนั้นนักเตะของยูไนเต็ดหลายคนประทับใจในฟอร์มการเล่นของปีกดาวรุ่งเบอร์ 28 จากโปรตุเกสเป็นอย่างมากจนพวกเขาแนะนำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคว้าตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทีมให้ได้และปีศาจแดงก็คว้าตัวเขามาด้วยราคา 12 ล้านปอนด์พร้อมกับบทสัมภาษณ์จากเซอร์อเล็กที่ยอมรับว่าหลังจากเราลงเล่นกับลิสบอนเมื่อสัปดาห์ก่อนและนักเตะในห้องแต่งตัวพูดถึงเขาบ่อยมากระหว่างที่เรากำลังนั่งเครื่องบินกลับจากเกมนั้นพวกเขาบอกให้ผมเซ็นสัญญากับนักเตะคนนั้นทันทีลูกยิงฟรีคิกในตำนานถึงแม้อยู่กับยูเว่มีโอกาสยิงประตูมากกว่า 50 ครั้งแต่เปลี่ยนเป็นประตูได้แค่1ครั้งเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตาม CRISTIANO RONALDO ยิงลูกฟรีคิกจาก 25 หลาใส่ปอร์ตสมัธในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลูกยิง 40 หลาใส่ FC ปอร์โตเรียกได้ว่าเป็นประตูสวยที่สุดในช่วงที่ CRISTIANO RONALDO ขาแข้งอยู่กับยูไนเต็ดซึ่งกลายเป็นหนึ่งในลูกยิงที่น่าจดจำที่สุดครั้งหนึ่งในอาชีพของเขาที่นี่แล้วมันจะกลับมาอีกครั้ง CRISTIANO RONALDO ลงสนามให้กับยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด 196 นัดยิงไป 84 ประตูแอสซิสต์อีก 34 ครั้งคว้ารางวัลโกลเด้นบอล 1 สมัยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของฤดูกาลอีก 2 ครั้งและแชมป์พรีเมียร์ลีกอีก 3 สมัยคนที่มาคู่กับความสำเร็จของยูไนเต็ดวันนี้เขาหวนคืนกลับสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษอีกครั้งในวัย 36 ปีซึ่งเชื่อว่าสิ่งที่เขาต้องการนั้นคือการกลับมาพาสโมสรสู่ความสำเร็จอีกครั้งนั่นเอง